คลิปนี้อาจารย์จะมาบอกเล่าเรื่องราวการปฏิบัติของคนที่มีสัญลักษณ์กลางฝ่ามือ และวิธีการปฏิบัติและก็การเฝ้าระวังนะฮะ แน่นอนคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือน้อยคนมากที่จะเกิดในครอบครัวที่รวย โดยเฉลี่ยจะอภัพมีเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบบริวารญาติพี่น้อง บางคนก็จะรูปแบบของความรักคู่ชีวิตนี่แหละ ชะตาชีวิตกลุ่มดวงเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดจากการทำเองสร้างเอง แต่เมื่อไหร่ที่เริ่มหันมาสวดมนต์สม่ำเสมอชะตาชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น นะไม่อาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนรวยหรือมั่งคั่ง แต่ชะตาชีวิตทุกครั้งเวลาจะตก จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประคองชีวิตขึ้นมา 3นะฮะชะตาชีวิตกลุ่มนี้จะมีความแรงคนไหนที่เอารัดเอาเปรียบเรา คนไหนที่เคยทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ คนกลุ่มนั้นจะแพ้ภัยตัวเอง โดยไม่รู้สาเหตุ สรุปง่ายชะตาชีวิตของเรานะฮะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ลงมาสร้างบารมีบุญ ลงมาใช้กรรมนะไม่ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ทุกย่างก้าวดวงชะตาชีวิตของเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาไม่เจ็บปวดกับ สิ่งรอบตัวเรา ดวงชะตาชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้น เพราะกลุ่มดวงคนที่มีสัญลักษณ์กลางฝ่ามือ หรือคนที่เป็นเทพลงมาเกิดโดยเฉลี่ยจะเจ็บช้ำน้ำใจจากความใจอ่อนใจดีความไว้เนื้อเชื่อใจนั่นเอง